ทุกเย็นของพ่อคือพ่อจะมารดน้ำผักนะคะ ตลอดทุกเย็น รดน้ำผักรดน้ำถั่วนะคะ นี่คือถั่วที่พ่อปลูกไว้ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะ เป็นถั่วหมดเลยนะ ไม่ได้เป็นหญ้านะทุกคน อันนี้คือผลผลิตของเราอะเนี่ย ดูสิ
นี่คือถั่วฝักยาว ที่พ่อปลูกไว้
ถั่วฝักยาว
ฝนไม่ตกเราต้องลด
ฝนไม่ตกค่ะ เราต้องรด ฝนไม่มาเลยอะ่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกวันแต่ไม่ลงเม็ดเลยนะคะ
2 อาทิตย์แล้วนะ
อันนี้คือต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะม่วงไหมเนาะพ่อ
ปลูกแล้วนี่คือปลูก นั่นแหละ อันเนี่ยนะ นี่คือแตงกวา
แตงกวานะคะ คือพุ่มนี้
มีลูกแล้วนะ
มีลูกแล้วเหรอ
นี่ไง
แตงกวาของเรามีดอกแล้วมีลูกแล้วอู้แตงไทย
เอาแตงไทย
แตงไทยค่ะพ่อ แตงไทยลูกใหญ่เนาะ
นี่ก็มีลูก จะสุกแล้ว ตรงเนี้ย
ทุกคนเห็นไหม ลูกใหญ่มาก ให้พ่อลดไปเพราะว่ามีฝักบัวอันเดียว
นี่ก็จะสุกแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่ไงแตงไทย อันนี้ขนุนนะคะ แล้วก็แตงไทยเนาะพ่อ จะสุกแล้ว เหลืองแล้วอะ
น้ำเรามีรอบสวน
มันต้องเพียงพอเนาะพ่อ
ต้องเพียงพอ
อันดับแรกที่เราจะทำสวนได้เลยก็คือเราต้องมีน้ำนะทุกคน น้ำนี่คือแบบสำคัญมากๆ ต่อให้ดินสวยแต่ไม่มีน้ำเนี่ย มันก็อยู่ยาก มันอยู่ยากที่จะรอดอ่ะ อู้ต้นนี้สวยมากเลยค่ะ ต้นอะไรนะพ่อ
แค
แค ต้นแค ดอกแค ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงก็จะเป็นต้นแค โอ้แคน้องนะพ่อที่น้องเอามาปลูกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยสองต้นเนี่ย
น้องมาจากปทุมค่ะ สวยดี พุ่มใหญ่เลย
ลูกให้ใช้ท่อ แต่พ่อไม่เอาไม่ได้ออกกำลังกาย
แบบนี้ได้ออกกำลังกายนะพ่อ
แบบนี้ออกกำลังกาย น้ำก็ไม่ไกลนะตรงนี้เลย เราได้ออกกำลังกายไปด้วย แล้วลดผักไปด้วย นี่มะละกอหนูที่ซื้อมาจากกรุงเทพ
น่าจะฮอลแลนด์ ซื้อมาจากกรุงเทพมีฮอลแลนด์ต้นหนึ่งแล้วก็มี ราชดำเนินเนาะ
ราชดำริ
ราชดำริ3ต้น อันนี้คือผักหวานนะคะผักหวานบ้านที่เราได้ซื้อมาเขาออกดอกแล้วนะดอกของเขาก็จะเป็นสีแดงๆค่ะตอนนี้มันรกมากๆเลยก็เลยเราดาก็เลยคิดว่าเดี๋ยวดาจะถอนหญ้าออกแล้วกัน พ่อจ๋าเลือกผักหวานให้หนูด้วยนะ เนี่ย เอามาจากปทุมเหมือนกันค่ะ ร้านต้นไม้ มะเขือลูกตรงเตง มะเขือยาว
มะเขือยาว ถั่วอะไรถั่วผู้
ถั่วพู นี่คือถั่วพูของเรานะทุกคนมันกำลังแบบว่าโอ้ยกำลังแบบไปได้ดีไปได้สวยนะพ่อ กำลังสวยเลย
ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหรอ
ยัง
ดูสิคือแบบเขากำลังไปได้สวยค่ะ
แต่มันแรงไม่กล้าใส่ปุ๋ย
มันแล้งก็เลยไม่กล้าใส่ปุ๋ยพ่อบอก ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเรามองจากฝั่งนู้นนะคะเราจะมองเห็นกระท่อมตรงนี้นะคะกระท่อมตรงนี้คืออยู่สุดปลายนาของเราแล้วนะคะก็จะมีบ่อน้ำนะคะที่เป็นบ่อน้ำเราไว้สำหรับใช้เนาะ ก็อันนี้คือสุดปลายนาแล้วรอบสวนเราก็จะมีน้ำไปถึงรอบสวนนะคะแล้วพ่อก็ใช้วิธีการตักน้ำขึ้นมานะคะแล้วก็รดน้ำผักแบบนี้นะคะของพ่อทุกวัน เนาะน้องพ่อก็จะตอนเย็นพ่อก็จะมีหน้าที่มารดน้ำผักมาดูแลผักนะคะตอนเช้าพ่อก็จะมาเก็บผักเพื่อที่จะไปประกอบ อาหารและก็ขายนั่นเองนะคะเพราะว่าสวนของเราค่ะปลูกไว้เยอะแล้วทีนี้เราก็ขายได้ด้วยเนาะเราขายทุกเช้าเนาะพ่อ
ครับครับ ขายทุกเช้า
ทุกเช้าพ่อก็จะมาเด็ดกับแม่ทุกเช้าค่ะแม่ก็มีหน้าที่เด็ดแล้วก็มัดกำค่ะมัดกำเพื่อที่จะให้พ่อนะคะไปขายพ่อขายเก่งมากทุกคนพ่อขายของเก่งมาก เสนอขายได้ดีอ่ะทุกคนก็เชื่อพ่อ <laughs> ถั่วพ่อก็จะแบบบอกประมาณว่าเอ๊ะเนี่ยถั่วเนี่ยอร่อยนะตำอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเที่ยงนี้มีกับข้าวหรือยังตำถั่วตำอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็จะแนะนำว่า วันเนี้ยแนะนำอาหารให้เขาเลยเนาะพ่อว่า
ครับ
เนี่ยเที่ยงเนี้ยมีกับข้าวหรือยังเอาถั่วไว้ตำเนาะอะไรอย่างเงี้ยแดดร้อนๆกินตำถั่วค่ะ
มะเขือ
พ่อบอกว่าพ่อขายทุกเช้าค่ะขายถั่วขายฟัก ขายบวบ ขายมะเขือเนาะพ่อ
ครับมะเขือ
อันนี้มันแล้งจริงๆค่ะทุกคนยอมรับว่ามันแล้งมากๆเลย
แรง แรงไม่ค่อยสวยรดน้ำไปก็ไม่สวย
ไม่มีฝนไงเนาะพ่อถึงเรามีน้ำแต่แบบว่าสภาพอากาศด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยแล้วเรามาลดมันก็ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่เหมือนกับน้ำฝนเนาะพ่อ
อืม
ถ้าน้ำฝนมาดินทุกเนี่ยก็จะไม่แห้งไม่อะไรแบบนี้ แต่อันนี้ก็ยังดีที่เรามีบ่อน้ำเพื่อที่จะ ได้ลดมันชั่วครั้งชั่วคราวไป ทุกคนคือท้องฟ้าเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคือเป็นแบบมืดๆอ่ะแต่ไม่ฝนนะพ่อ
แต่ไม่ฝน
แปลกใจมาก ยอมเนี้ยที่แถวเนี้ยไม่ฝนเลยค่ะนอกจากแบบว่านู่นไปทางนู้นเขาจะฝน ถั่วที่โตแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือถั่วที่โตแล้วที่สามารถเก็บไปได้แล้วค่ะ เดินนะ
นี่นี่นี่
เล็กๆนั่นน่ะเหรอแม่
อืม
แม่เอาเม็ดมันมาเพาะเหรอ
เอาเม็ดมันมาเพาะ
ต้นว่านะคะแม่บอกว่าต้นว่าลูกใหญ่มาก
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่เท่านิ้วโป้งแม่บอก
อืม
เราก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เนาะพาพ่อรดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็พาดูสวนชมสวนนะคะ
นี่รอบแล้ว
รอบแล้วอันนี้คือรอบหนึ่งแล้วเนาะพ่อ
อืม
ตั้งแต่ที่เราเห็นถั่วฝักยาวเมื่อกี้คือมันโตแล้ว นี่นะคะแม่ไม่ค่อยเข้าคลิปค่ะเพราะแม่เขินแม่เคี้ยวหมากด้วยฝากทุกคนนะคะติดตามแม่กับพ่อด้วยนะคะวันนี้สวนของเราก็ไปแล้วค่ะจันทาสวนผสมค่ะ บายพ่อชาติค่ะวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนเนาะ พ่อฝากอะไรไว้ไหมฝากคนติดตามหน่อยไหม
ฝากคนติดตาม
ฝากคนติดตามพ่อหน่อยคลิปก่อนหน้านั้นอะ
กด ครับ
คนติดตามพ่อเยอะมากแล้วก็บอกพ่อว่าเอ้ยมากินกับพ่ออีกนะอะไรเงี้ยมาที่สวนอีกนะ
ครับ ครับ
เราก็ทำตามทุกคนแล้วนะคะฝากทุกคนติดตามพ่อและแม่ด้วยนะคะวันนี้เราลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว่าจังไร มามามา